จากไทยถ้ามีเพื่อนๆให้ได้เบิ่งได้เห็นกันนะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะ นี่แหละค่ะคือบริเวณวัดค่ะบริเวณวัดที่ยายน้อง
บ่ป่วยจังไดเนาะ
ว่าเพื่อนๆเข้ามาเฮ็ดมาทำ มากันเทศกันสองคนค่ะกับอาจารย์กับไอ้อาจารย์เก่าที่เคยทำงานอยู่นำกันนะคะ
บ่ได้ระบาย
ค่ะนี่ก็คืออุปกรณ์ค่ะที่ยายน้อง
บ่ได้ระบายกับเกือบป่วยเกือบไก่แล้ว
สิพากันเฮ็ดพากันทำ
คอยกินเย็นลงเย็นลงหนาปากเขาแบะแบะข่อยแล้วบัดเนี่ย
ภายในมื้อนี้ค่ะ กะงานก็คือจะเริ่มกันคือมื้ออื่นค่ะมื้อมื้อนี้ก็จัดแต่งตั้งทำกันค่ะ
อันนี้ระบายด้วยเนี่ย ใช้ตัวบนเนาอ่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าคือบริเวณเมรุตรงนี้ ซึ่งเพิ่นเอิ้นเป็นเมรุลอยนะคะเมรุลอยนะคะ เพื่อประชุมเพลิงแก่ พระอาจารย์ค่ะหรือหลวงพ่อค่ะที่เพิ่นได้มรณภาพไปนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะยายน้องก็ได้มาเฮ็ด มาถ่ายมาซอยมาหยังเพิ่นเพราะว่าวัดนี้ก็ยายน้องก็เคยมา อยู่มาปฏิบัติธรรมค่ะมาปฏิบัติธรรมนำเพิ่นค่ะซึ่งเป็นสายขององค์ ของธรรมยุตเพิ่นนะคะค่ะ สถานที่ก่อตั้งเพิ่นก็ร่มเย็นค่ะนี่ก็คือสถานที่ในวัดจริงๆค่ะ ค่ะค่ะยายน้องก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆให้ได้เบิ่งนะคะตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่ค่ะยังเฮ็ดบ่ทันได้หลายค่ะยังบ่ทันได้ ก็คือหยับ กำลังขยับขยายกำลังเฮ็ดไปค่ะแต่ก็ยายน้องก็หาโอกาสหาเวลาค่ะทำคลิปทำหยังให้เพื่อนๆให้ได้เบิ่งนะคะค่ะ นี่ก็อยู่ในเต็นท์ภายในเต็นท์ค่ะ
ไปบอกทับมากับพวกขี้เหลา
ที่เพิ่นจัดสถานที่นะคะค่ะ
จะไปแจกได้สิ่งที่ดีๆ
แล้วยายน้องสิพาเพื่อนๆมาส่อง
มันรับไปดอกสิ่งสิ่งที่ดี
หม้อต้มค่ะหม้อหม้อต้มยา หม้อต้มยาซึ่งผู้เฒ่าเพิ่นก็เก็บหวานเก็บยามามาต้ม ต้มไว้เพื่อ แขกไปไทมาค่ะเพื่อเพิ่นจะมา กินมาซิมนะคะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะมากินมาซิมกันนะคะ ถ่ายในเด้อหมอยาเด้อ ขอถ่ายทำหมอยาหน่อยค่ะ
ตะกี้นี่ผมไม่กินดีไหมหน้าแบบ
อ่านี่คือหมอยานะคะหมอยาเพิ่นเพิ่นจะต้มจั่งซี้ล่ะค่ะต้มเป็นโรงทานโรงทานหมอยานะคะไปไสเพิ่นก็จะเอาไปนำค่ะ
เราขาวเนี่ยผมไม่กินดี ใช้หน้าผมกินดีผมกินวันละ
ซึ่งตัวยาที่เพิ่นต้มนี่ก็มีหลายอย่างนะคะตัวยาที่เพิ่นใส่ต้มใส่หยังค่ะ
กินเบิดแพ็คนึง ผมนอน
อ่าเพิ่นจะนี่คือตัวยาที่เพิ่นต้มกับพวก
เบิดแพ็คนึงอ่ะ
ไอ้อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นน่ะฮะ มัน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 มียาอิหยังแหน่ล่ะฮะพ่อตาอันเราต้มน่ะมันมีอิหยังแหน่
เมื่อเจ้าเสียคนไล่มันมีไล่
อ่าลองลองว่าให้ฟังแหน่พ่อลองลองว่าให้ฟังดู
มีสร้างดำ
เออช้างดำ
สร้างเน่า
ช้างนาว
เอ็นอ่อน
เอ็นอ่อน
เสือโครง
เสือโคร่ง
ม้ากระทืบลง
ม้ากระทืบโลง
มัน ยานางแดง
ยานางแดง
ยาเอ็ม
เออเกลือสะเอมสะเอม
โอ้หลายอย่าง
เออหลายอย่างค่ะเพื่อนๆจ๋าเชิญนะคะ
พ่อแลนนี่
ค่ะ อ๋อขอแหลน
พ่อแลนนี่มันเป็นยาระบายเด้
อืม เออน้ำมันต้มอยู่เนี่ยค่ะ
นี่ว่ามันเขาโทรศัพท์กันอยู่
ค่ะนี่เนี่ยค่ะน้ำน้ำที่เพิ่นต้มออกมาแล้วค่ะนี่คือน้ำยานะคะน้ำยาที่เพิ่นต้มออกมาแล้ว
ผมบอกว่านี่ผมบ่ถือใจผมจักอันว่ะ
ค่ะ ก็สามารถที่ <laughs> อันนี้คือหม้อต้มก็เพิ่นสิต้มให้
มันสิให้ คือเจ้าเว้านั่นคือเจ้ามักนั่นบ่ได้ดอก
จ้าคือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นหามาค่ะเพิ่นต้มไว้
บ่มีมัน
อีหลี
ค่ะเพื่อเวลาแขกไปไผมาเพิ่
มันเป็นมาตั้งแต่พุทธกาล
ขาดอันหนึง
นมาผู้ใดเพิ่นก็มา
ขาดอันหนึง
เอาอันนี้ไว้ถ้าเป็น
มันมีมาแต่ใด
เออ
โรงทานทานบ้านทานเมืองเพิ่นนะคะนี่เพิ่นก็สิต้ม
คันสิเว้าสถานหนึ่ง
เออ
ไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ
คือคันสิเว้าสถานหนึ่งหนึ่ง
นี่คือหม้อต้มนะคะ
โอ้ยผมวัดบ่เล่นกับเจ้าเดี๋ยวพอ
ฟัง
จ้า
ฟังอันมีเหตุมีผล
ผมจะ
จ้า
เต็มหัวบ่ได้
ถาม ถามให้มีเหตุมีผล
จะบอกไปเราบ่
ไปทำกันเนาะ เนาะ ไปกันไปกันไป
กระบวยกระบวย คุณตาคุณตาจ้าเพิ่นต้ม เป็นยาต้มค่ะ
เอา
น้อยใจแล้วลูกขึ้น
คือบ่ลงว่ะ
หน้าผาแตกโอ้โห
<laughs>
ยังถ่ายรูปติ
จ้า <laughs> ขออนุญาตถ่ายทำค่ะ โชว์ให้เพิ่นเห็นให้เพิ่นเห็นทั่วโลก <laughs> ไปทั่วโลกค่ะไปทั่วโลก
ยินดียินดีสาธุสาธุเด้อ
<laughs> ค่ะ ค่ะถ่ายทำให้เบิ่งค่ะนี่ล่ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เฮ็ดให้เราเห็นเฮ็ดให้เราเบิ่งนะคะ ค่ะ หม้อต้มหม้อต้มยานะคะค่ะ
เจ้าก็ต้องมึงเขาหันแต่ตะกี้เรากินแค่ละคืน
เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ต้มไว้
โอ้เราจะติดตัว
เพื่อบริการแก่ประชาชนเฮาค่ะเดี๋ยวยายน้องหาซอง ซองบริเวณวัดเอาไปทางปีดีกว่าเนาะทางต้นไม้ ค่ะป่าไม้มันจะเป็นป่าค่ะเป็นป่าสำหรับวัดนะคะ
โอ้มื้อนี้เจ้าคือได้รูปข่อยไปวะ
อืม
มีบ่ข่อยอยู่หั่นน่ะ
<laughs> มีจ้า
เจ้ โอ้บารมีเจ้าต้นเนี่ย
<laughs>
โอ้ยแม่บุญเลย
จ้า
สาธุสาธุต่อ
กับบริเวณป่า
เพิ่นส่งไปออก
ของวัดป่าค่ะ
นั่นทีนี่
เจ้
เพื่อนๆจ้า
เออวันนี้ผู้อื่นกดไป
ยายน้องก็ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะคะค่ะถึงยายน้องก็ได้มาซอยเพิ่นเหตุการณ์เหตุงานอยู่นำตรงนี้นี่เป็นป่าที่เพิ่นรักสมรักษานะคะบ้านเมืองค่ะวัดว่าอารามนะคะ
บ่ได้ลูกไปไป ธรรมดาเด้ เพื่อ ไปเปิดโทรศัพท์ขึ้นนี่ก็ ไล่เบิ่งโอ้อันนั้น
เชิญค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะผู้ใดมีโอกาสได้มาแวะคือวัดป่าบ้านหนองไร่ หนองปลามันนะคะเนี่ยบ้านหนองไร่หนองปลามันตำบลหนองสัง อำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิเฮานะคะ ค่ะ เชิญนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อนี่ล่ะเพิ่นก็มียาต้มเนี่ยค่ะใบไว้บริการ ไว้บริการ ญาติธรรมที่เพิ่นเข้ามา มาปฏิบัติธรรมปฏิบัติหยังค่ะเพิ่นก็สิมียาต้มตรงนี้ล่ะค่ะ จ้ะ อ่ายายน้องก็สิพาเพื่อนๆเฮาส่องนะคะ ส่องเบิ่งว่า บริเวณวัด จ้ะมันกว้างขวางนะคะกว้างขวางซึ่งยายน้องก็ได้เคยได้มาเฮ็ดมาทำมาสร้างมาแปลงซอยเพิ่น ค่ะตรงนี้ ก็เป็นบุญเป็นกุศลค่ะที่ยายน้องได้มาสร้างเคยได้สร้างได้แปลงนำเพิ่นนะคะค่ะก็มันก็เป็นทางไป ไปไปตามป่าตามหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆจ้าทางแต่ละเส้นแต่ละเส้นจั่งซี้เพิ่นก็ เป็นการไว้ จัดเป็นที่เดินของพระเพิ่นค่ะ หม้องที่เพิ่นเดินไอ้จงกรมเดินหยังสิก็เยอะนะคะ ค่ะ สระน้ำสระหยังเพิ่นก็จะมีไว้เยอะแยะนะคะเพื่อนๆจ้า นี่ล่ะก็คือป่าอีหลี คือวัดป่าก็คือป่าล่ะค่ะป่าที่เพิ่นรักษาไว้คัน นี่ล่ะความรักษาของเพิ่นนะคะค่ะ ทางนำนี่เป็นทางบริเวณที่ไปตามไปตาม ตามวัดนี่แหละค่ะแต่ในในบริเวณของวัดนี่แหละค่ะวัดป่า ค่ะ ค่ะนี่ก็คือโรงเก็บฟืนเพิ่นค่ะ โรงเก็บฟืน ค่ะโรงเก็บฟืนฟืนที่เพิ่นที่หลวงพ่อเพิ่นจะเก็บฟืนมาไว้มาไว้ถ้าถ้าเฮ็ดหยังไว้ถ้าต้มหวานต้มยาเนาะแต่กี้เพิ่นสิใช้ฟืนบัดนี้หาฟืนบ่ได้ซุมื้อนี้เพิ่นหายากค่ะ เพราะว่าการต้มยาเพิ่นก็ต้องหาฟืนที่ ไอ้ มันปลอดคือเพิ่นจะเอาไอ้ไม้ที่มันตายแล้วน่ะต้นที่มันตายยืนต้นนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะยายน้องก็ถ่ายทำให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งกันนะคะ ค่ะนี่ก็นี่ล่ะค่ะที่ยายน้องได้มาเฮ็ด เคยได้มาเดินจงกรมอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ ค่ะมาเดินมานี่นำป่านี่มันเป็นป่าช้า ป่าช้าเก่าเด้อค่ะนี่เด้อป่าช้าเก่าเพิ่นก็เก็บรักษา รักสมรักษาของเก่าของเดิมไว้ จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้เป็นป่าช้าคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เป็น แบบว่าก็มีเมรุมีหยัง ค่ะเพิ่นก็สิบ่ได้เผาแบบ สมัยเก่าสมัยเก่าสมัยก่อนนี่ย่างในนำหมู่นี้มีตั้งแต่หลุม เก่าๆล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ค่ะ ซึ่งก็ เวลามาเฮามา ไอ้ถือศีลมาถือศีลค่ะมาปฏิบัติธรรมนำเพิ่นจั่งซี้เราก็มานี่ล่ะค่ะบริเวณนำหมู่นี้ก็คือเดินจงกรมกันได้เบิดล่ะค่ะยามกลางค่ำกลางคืนก็เดินนำถนนหนทางจั่งซี้ล่ะค่ะ เดินกันเดินจงกรมกันนะคะ ค่ะพอยามคืนเราก็เดินกันย่างกัน <laughs> นี่ล่ะเพื่อนๆจ๋าย่าง ค่ะย่างอยู่นำบริเวณจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะซึ่งยายน้องก็มีโอกาสก็ได้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆนะได้เบิ่งนะคะนี่คือบริเวณวัด ค่ะที่ยายน้องเคยอยู่เคยทำ ค่ะตอนนี้ก็กำลังจัดทำนี่อยู่ก็ถึงช่วยเวลาตอนว่างตอนใดยายน้องก็มาย่างจั่งซี้ล่ะค่ะย่างจักเจ็ดแปดนาทีเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะนี่ล่ะคือป่าอันแท้จริงนะคะ ค่ะเชิญนะคะเพื่อนๆจ๋าผู้ใดมาทางนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อซึ่งก็เป็นวัดป่าวัดหนึ่งค่ะที่เงียบแล้วก็สงบจริงๆค่ะ ซึ่งหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นก็ รักสมรักษา ป่าบริเวณป่าตรงนี้ไว้ ค่ะ ซึ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะยายน้องก็ส่องให้เพื่อนๆเราได้เห็นกันนะคะ ค่ะ เป็นป่าอันแท้จริงอีหลีค่ะเพิ่นก็รักสมรักษาไว้ได้ค่ะ บริเวณนี้ก็กว้างขวางอยู่ยายน้องก็ลืมว่าจักไร่ แต่ว่าก็ล่ะค่ะซึ่งยายน้องก็เคยเอาโฉนดที่ดิน ก็คือรับรับรับไปทำบุญช่วยพระอาจารย์เพิ่นก็คือเราเอาโฉนดไป ฉบับหนึ่งจั่งซี้ค่ะเราก็ไป ไปฉีกไปฉีกขายโฉนดเพิ่นขายโฉนดนะคะก็แล้วแต่แรงศรัทธาที่เพิ่นสิซื้อที่เพิ่นสิช่วยผู้เพิ่นมีหลายเพิ่นก็ซื้อหลาย ก็กำหนดไปตารางวาละ สี่สิบบาทยี่สิบบาทจั่งซี้น่ะค่ะ ขายกันเป็นแบบตารางวานะคะ <laughs> แล้วก็มาซื้อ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 ด้านทางพู้นค่ะด้านด้านทางตะวันออกวัดนี่ล่ะค่ะด้านทางพู้นซื้อต่อต่อออกไปอีกเพื่อเพิ่นจะได้ เป็น สถานที่สร้างเพิ่นก็สร้างไอ้กุฏิน้อยกระต๊อบกระแต๊บไว้นำป่านี่ล่ะค่ะเฮ็ดไว้เพื่อพระ พระเพิ่นมาบวชมาหยังผู้เพิ่นมาอยู่มาปฏิบัติค่ะเพิ่นสิอยู่ไผอยู่มันนะคะเพิ่นอยู่อยู่หลังละหลังละองค์เอ้ยหลังละรูป <laughs> เพิ่นเอิ้นพระเพิ่นเอิ้นรูปเนาะจ้ะเนาะหลังละรูป เพิ่นจะเพิ่นจะบ่อยู่นำกันน่ะเพิ่นจะอยู่อยู่ไผอยู่มัน จ้ะถึงยามมื้อแลงยามหยังมาเพิ่นก็ไต่เทียนไต่หยังเดินจงกรมกันนำถนนหนทางนำหนทองหนทางมันก็จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะเพิ่นจ๋า ค่ะนี่ก็ร่องรอยค่ะฝนตกเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นจะเก็บไว้ทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่ง ป่าไม้อิหยังของเพิ่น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 เก็บค่ะเพิ่นเก็บไว้ทุกอย่างค่ะเพิ่นก็รักษารักสมรักษานะคะค่ะซึ่งยายน้องก็มีโอกาสพาเพื่อนๆย่างเบิ่งนะคะย่างเบิ่ง นี่ค่ะย่างเบิ่งค่ะบริเวณของวัด กว้างขวางค่ะกว้างขวางจะย่างอยู่นี่เบิดมื้อก็บ่ ก็บ่เมื่อยค่ะเพราะว่ามันมันมีที่ให้เราได้เบิ่งได้เห็นไปเรื่อยๆ เห็นต่างแบบแบบว่ามันก็แปลกหูแปลกตาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ค่ะมันก็เป็นภาพเก่าๆที่เฮ็ดให้เราเบิ่งเรารู้เราเห็นไป ค่ะ นี่ล่ะค่ะคือเพิ่นก็รักสมรักษาไว้ให้ เราเบิ่งค่ะหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นก็หลวงพ่อองค์นี้ก็ถือว่าเพิ่น เพิ่นเพิ่นเคร่งเคร่งครัดค่ะเพิ่นเคร่งครัด ค่ะเพิ่นเคร่งครัดอีหลีค่ะเพิ่นเพิ่นจ๋าเพิ่นก็สร้างจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นการสร้างเพิ่นก็มีศาลาเท่านั้นล่ะศาลาหลังเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ ที่เพิ่นจัดเป็นไอ้ไอ้ เพิ่นได้จัดงานไอ้ไอ้ วิสุงคาม ค่ะฝังลูกนิมิต จัดเป็นที่สำหรับบวชวังหนึ่งหั้นก็เพิ่นก็มาบวชนาคเพิ่นมาบวชนาคมาองค์หนึ่งค่ะเพิ่นมาบวชเพิ่นก็บ่มีการแห่การแหนเนาะค่ะมาเพิ่นก็ ขึ้นไป ย่างเพิ่นก็พากัน ย่างอ้อมศาลากันสามรอบเพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนนะคะไปบวชอยู่ข้างบนซึ่งหลวงพ่อเพิ่นเพิ่นก็เป็นอุปัชฌาย์ค่ะเป็น ค่ะเพิ่นก็เป็นอุปัชฌาย์นะคะค่ะมื้อนี้ยายน้องก็พาเพื่อนๆเฮามาย่างเบิ่งแค่นี้นะคะค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะค่ะซึ่งยายน้องได้ส่องป่าส่องเขาตามวัด นี่ล่ะให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนี่แหละคือวัดป่าอีหลีก็เท่านี้ล่ะค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาเบิ่งมาแย่งคลิปให้ยายน้องนะคะ ขอขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจแก่ยายน้องขอขอบคุณค่ะยายน้องก็ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ